สุริยสูตรหนึ่ง
สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ ณ อัมพปาลีวัน ใกล้กรุงเวสาลี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสพระดำรัสนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่น่าชื่นชม นี้เป็นกำหนด ควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ขุนเขาสิเนรุ โดยยาว 84,000 โยชน์ โดยกว้าง 84,000 โยชน์ ยังลงในมหาสมุทร 84,000 โยชน์ สูงจากมหาสมุทรขึ้นไป 84,000 โยชน์ มีบางกาลบางคราว ที่ฝนไม่ตกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี เมื่อฝนไม่ตก พืชคาม ภูตคาม สมุนไพร ติณชาติ และป่าไม้ใหญ่ ย่อมเฉา เหี่ยวแห้ง เป็นอยู่ไม่ได้ฉันใด สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่น่าชื่นชม นี้เป็นกำหนด ควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในกาลบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ แม่น้ำลำคลองทั้งหลายย่อมงวด เหือดแห้ง ไม่มีน้ำฉันใด สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น ไม่เที่ยง ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในกาลบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏ แม่น้ำสายใหญ่ๆคือ แม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดี สารภู มหี ทั้งหมดย่อมงวด เหือดแห้ง ไม่มีน้ำฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้นไม่เที่ยง ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในกาลบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏ แหล่งน้ำใหญ่ๆ ที่เป็นแดน ไหลมารวมกันแห่งแม่น้ำใหญ่ คือ แม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดี สารภู มหี ทั้งหมดย่อมงวด เหือดแห้ง ไม่มีน้ำ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น ไม่เที่ยง ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในกาลบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทร ลึก100 โยชน์ก็ดี 200 โยชน์ก็ดี 300 โยชน์ก็ดี 400 โยชน์ก็ดี 500 โยชน์ก็ดี 600 โยชน์ก็ดี 700 โยชน์ก็ดี ย่อมงวด ลงเหลืออยู่เพียง7ชั่วต้นตาลก็มี 6ชั่วต้นตาลก็มี 5ชั่วต้นตาลก็มี 4ชั่วต้นตาลก็มี 3ชั่วต้นตาลก็มี 2ชั่วต้นตาลก็มี ชั่วต้นตาลเดียวก็มี แล้วยังจะเหลืออยู่อีก7ชั่วคน 6ชั่วคน 5ชั่วคน 4ชั่วคน 3ชั่วคน 2ชั่วคน ชั่วคนเดียว ครึ่งชั่วคน เพียงเอว เพียงเข่า เพียงข้อเท้า ภิกษุทั้งหลาย น้ำในมหาสมุทร ยังเหลืออยู่เพียงในรอยเท้าโค ในที่นั้นๆ เหมือนในฤดูแล้ง เมื่อฝนเม็ดใหญ่ๆตกลงมา น้ำเหลืออยู่ในรอยเท้าโคในที่นั้นๆ ฉะนั้น เพราะพระอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทร แม้เพียงข้อนิ้วเดียวก็ไม่มี ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้นไม่เที่ยง ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในกาลบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏ แผ่นดินใหญ่นี้และ ขุนเขาสิเนรุ ย่อมมีกุ่นควันพุ่งขึ้น เหมือนนายช่างหม้อ เผาหม้อที่ปั้นดีแล้ว ย่อมมีกลุ่มควันพุ่งขึ้นฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น ไม่เที่ยง ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในกาลบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ แผ่นดินใหญ่นี้และขุนเขาสิเนรุ ไฟจะติดทั่ว ลุกโชติช่วง มีแสงเพลิง เป็นอันเดียวกัน เมื่อแผ่นดินใหญ่นี้ และขุนเขาสิเนรุถูกไฟเผาผลาญอยู่ ลมหอบเอาเปลวไฟ ฟุ้งไปจนถึงพรหมโลก เมื่อขุนเขาสิเนรุถูกไฟเผาผลาญกำลังทำลาย ถูกกองเพลิงใหญ่เผาท่วมตลอดแล้ว ยอดเขาแม้100 โยชน์ 200 โยชน์ 300 โยชน์ 400 โยชน์ 500 โยชน์ ย่อมพังทลาย เมื่อแผ่นดินใหญ่นี้และ ขุนเขาสิเนรุถูกไฟเผาผลาญอยู่ ย่อมไม่ปรากฏขี้เถ้าและเขม่า เหมือนเมื่อเนยใสหรือน้ำมันถูกไฟไหม้อยู่ ย่อมไม่ปรากฏขี้เถ้าและเขม่า ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่น่าชื่นชม นี้เป็นกำหนด ควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ในข้อนั้นใครจะรู้ใครจะเชื่อว่า แผ่นดินนี้และ ขุนเขาสิเนรุจักถูกไฟไหม้ พินาศไม่เหลืออยู่ นอกจากอริยสาวก ผู้มีบทอันเห็นแล้ว โสดาบัน
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 23 อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต หน้าที่ 107 ถึง 109 ข้อที่ 63